ไหนฮะดูหน้าได้นะคนไหนหล่อๆหรือคนไหน
เสื้อสักตัว
เดี๋ยวคืน
ขอยืม
มาขึ้นไปไหว้พระ
ขอให้ทุกคนที่มาร่วมแรงร่วมกายร่วมใจในวันนี้นะกลับไปวันนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังอะไรก็ขอให้สำเร็จตามความตั้งใจอุปสรรคอะไรที่มีมาในชีวิตขอให้หมดไปทำเป็นพุทธบูชาเราทำเพื่อพระรัตนตรัยน้ำใจของโยมยิ่งใหญ่เกินฝันน้ำในมหาสมุทรรวมกัน อันสิ่งที่โยมทำในวันนี้ไม่มีเสียหายไปไหนเลยทุกหยาดเหงื่อแรงกายกลายเป็นพลังบุญนาตามเกื้อหนุนทุกภพทุกชาติหากยังไม่เข้าถึงพระนิพพานแต่ประการใดเนี่ยพวกเราทุกคนจะไม่รู้จักคำว่าลำบากเลย ขอบคุณขอบใจทุกคนนะที่มาร่วมแรงร่วมใจทั้งคนที่ทำอยู่เดิมแล้วก็คนที่มาใหม่ในวันนี้ นะเอาพลังกายที่มีเนี่ย สร้างบุญสร้างกุศลพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้นะ ดวงตา ใบหน้าดวงตาวาจาร่างกาย
เริ่มจะไม่ไหวก็ชูมือโบกอย่างนี้แล้วกันแล้วถ้าอย่างเงี้ยมันจะมองไม่เห็นบางทีมันอยู่ใต้น้ำเนาะก็ชูมือบอกไม่ไหวแล้วกันครับแล้วก็วิธีเข้าไปช่วยเหลือผมจะเข้าด้านหลังนะครับแล้วเข้าด้านหลังท่านก็จะประคองมานะครับแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจก็พยายามประคองตัวเองไว้
สัญญาณก็คืออย่างนี้นะ
โบกมือเลยถ้าไม่ไหวโบกมืออย่างนี้เลย
เพราะว่าถ้าให้ตะโกนไม่ไหวแน่นอน
ไม่ไหวไม่ไหวก็สัญญาณชูมือ
ไม่ใช่ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
มาแล้วครับพร้อมกันหมดแล้วนะครับเด็กๆมาข้างหน้าเลยเด็กๆมาเลยเร็ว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  เด็กพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไม่เป็นไร